โอ้ เราตื่นมาที่ไหนกันเนี่ย ตรงนี้เป็นฉากหลอกหรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้าเป็นฉากจริงนี้แดดจ้ามากนะครับจ้ากว่าแดดประเทศไทยอีก ประตูล็อก สอง มีเด็ก ผู้ชายเป็นฉากไม้ มาเปิดให้โอ้ว้าว โอ้ประตูเปิดได้แล้ว เมื่อกี้ มีเด็กมาเปิดให้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Hello Neighbor เราเดินทางมาถึงแอคที่2แล้วนะครับดูเหมือนว่าเราจะตื่นมาในที่สักที่หนึ่งนะครับเป็นที่นอน เด็กนะครับ และตัวเราก็ ถุงเท้าขาด โอเค เรามาเดินสำรวจแถวนี้กันก่อน ดูเหมือนเป็นห้องใต้ดินนะครับ อ๋อ โอเคมันคือฉากหลอกนั่นแหละครับเพราะว่า มันคือห้องใต้ดินเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่นี่ก็คือที่ห้องใต้ดิน เพื่อนบ้าน น่าจะจับเรามาไว้ตรงนี้ โอเค เรา ต้อง เดินไปในช่องระบายอากาศ โอ้โห หยิบมันออกมาเลย โอเค ช่องระบายอากาศอย่างใหญ่อ่ะ มันใช่ช่องระบายอากาศหรือเปล่า แล้วก็มีบันไดให้ปีนโอ้โหข้างบน อย่างสว่าง เฮ้ย ตื่นมาเฮ้ย เราขึ้นมาที่ไหนเนี่ย โอ้โห บ้านหลังเดิม แต่ใหญ่กว่าเดิมโคตรเลย โคตรใหญ่เลย เพื่อนบ้าน ทำอะไรขนาดนี้วะเนี่ย สร้างรั้วสนากะเขาไม่ยอมปล่อยเราง่ายๆแน่นะครับท่านผู้ชม เอามาอีกแล้ว ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได ปีนตามมาด้วย อ๋อ กลับไปที่เดิมก่อนนะครับ ตรงนี้มี เราต้องหาไขควงมาเปิด โอ๊ย มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ยโอ้ย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะโดน jump scare ไป3รอบแล้ว โอเค เรา เข้าไปในบ้านก่อนนะครับเพื่อนบ้านอุ้ยเพิ่งออกมา แล้วผม เราน่าจะต้องเข้าไปในบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าข้างนอกนี้ไม่มีอะไรให้ทำได้เลยตอนนี้ เพื่อนบ้านอยู่ข้างนอกด้วยฉวยโอกาสครับฉวยโอกาส อุ๊ยตรงนี้มีเปิดเลย นี่ไงเราได้มาแล้ว ต้องไปเปิดข้างหลัง เราเปิด ห้องน้ำนะครับ เราเปิดทางเดินท่อประปา ห้องนี้ยังล็อกอยู่แสดงว่าเราต้องออกมารีบปีนก่อนครับเดี๋ยวเพื่อนบ้านเห็น น่าจะกลับไปในบ้านแล้วนะครับ โอเคปลอดภัยเรามาเปิดได้ โอเค ตรงนี้หมุนได้หรือเปล่าหมุนไม่ได้ แล้วผมจะทิ้งทำไมเนี่ย เหี้ย แล้วก็มีตรงนี้ โอ้ย ชัดสักขนาดนี้ แล้วก็มีให้เปิดอีก ที่หนึ่งนะครับ โอเค มีตรงไหนอีกหรือเปล่าตรงนี้เข้าไปได้ ขึ้นเลยแล้วกัน โอ้ ไม่มันกลายเป็นสระน้ำ มีฉลามด้วย ลงไปไม่ได้ตายแน่เลย แล้วก็มีตู้ให้ซ่อนเพื่อนบ้านขึ้นมาได้แน่นอน ประตูนี้เปิดได้นะครับแล้วก็เป็นแผ่นเสียง มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วก็มีไวนิลด้วย อันนี้มันเป็นเพลงตอน อัลฟา4นี่ เปิดไม่ได้ มีไฟฉายโอ๊ย หยิบมาทั้งโต๊ะเลย ลงไปก่อนนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีที่ให้เราต้องเปิด วาล์วอีก เป็นที่ไหนอีกหรือเปล่า มันก็เหลือแค่ ชิบหาย มันก็เหลือที่แค่เราต้องเอาวาล์วมา ใส่พวกนี้ ก็ดูเหมือนว่ามันจะมี แท่งให้ใส่วาล์วอยู่ นี่ครับเราต้องใส่วาล์ว แต่มีที่ไหนอีกหรือเปล่า นี่นะครับทางหนีทางแรกน่าจะเป็นทางนี้นะครับมีแทมโพลีนให้ เราโดดหนีออกไป แต่เราต้องให้สวิตช์ตรงนี้เปิด ไม่ใช่ให้ประตูเหล็กเปิดนะครับ ช่องนี้เราเปิดหรือยัง น่าจะ อยู่ในบ้านนะครับเราต้อง พังหน้าต่างเข้าไป ท่านจะเห็นเราอะไรนักหนาเนี่ย อีกที่หนึ่งน่าจะเป็นข้างในนี้แหละครับ เราต้อง พังแล้วก็เข้าไป เห็นซะด้วย อ้าว โดนจับได้ เปิดไม่ได้นะครับผมทำไมก็เปิดไม่ได้ อ๋อมีอีกที่หนึ่งนะครับเจอแล้วอยู่หลังไม้นี้โอ้โห หลบซะ ซ่อนซะเนียนเลยนะครับ เราต้องมาเอาวาล์วนี้แต่ผมขอ จู๊คุณลุงนี่ก่อน คุณลุงวางกับดักไว้ประตูทางเข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่เราต้องการคือวาล์วนะครับมาเปิดช่อง ระบายน้ำนั่นเอง เริ่มจากช่องแรกช่องนี้ โอเค หมุน อีกช่องหนึ่งผมจำได้ครับอยู่ เราต้องปีนบันไดขึ้นไป อยู่ตรงนี้ โอเค ผมจำได้เท่านี้แหละครับลองไปดูข้างบนก่อนว่าน้ำ ระบายออกหรือยัง เอายังไม่ระบายออกนะครับ ต้องมีอีกสักที่นะครับ ที่เราต้องระบายต่อ เดี๋ยวจะลองไปสำรวจ ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ อีกที่หนึ่งคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เรา จะต้องหาทางขึ้นไปบนแท่นไม้เหล่านั้น ซึ่งไม่น่าจะยากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดู แต่ Neighbor ก็ตามไม่หยุดเลย เอาอีกสักกล่อง เต็มเหรอ โอ้ ของเต็มเยอะแล้ว ทิ้งไฟฉายดิ ผมคิดว่าขึ้นตรงนี้น่าจะง่ายที่สุดนะครับ โอเค ลองวางของอีกสัก หนึ่งกล่อง โอเค ขึ้นได้แล้ว ไม่ได้ยากมากนะครับ แล้วก็กระโดด แล้วเราก็ปล่อยน้ำ โอเค เพียงเท่านี้น้ำก็น่าจะระบายออกเลยนะครับ เรามาเก็บไฟฉายกัน ไขควง ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องใช้นะครับ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อน วิ่ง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  โอเค น้ำถูกระบายแล้วจริงด้วย ก็จะมี ฉลามเทียม แล้วก็ จอบนะครับ เป็นมอเตอร์ รุนแรงแท้อุ้ย ประตูตรงนี้เปิดได้แล้ว อันนี้ที่ล็อกเพราะ ต้องใช้กุญแจทองเปิดนะครับ วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็มีห้องให้เรา ปีนลงมา ชั้น2ต้อง เปิดนะครับ ถูกล็อกอยู่ เราต้องเปิดบ้านนี้เป็นพัซโซแน่เลย โอเค เข้ามาอีกห้องก็จะเจอกับ ตรงนี้ล็อก ตรงนี้ปีนได้ โอ้โห ตรงนี้แบบ ไปไม่ได้ครับ เราต้องระบายน้ำออก แล้วถ้าระบายน้ำออก เราก็ต้องทำให้มันกลายเป็นน้ำแข็ง เพื่อที่เราจะได้เดินไป ดี โอ้โห นี่ผมอยู่ชั้น2คุณยังเห็นอีกเหรอ ตายเลย อ๋อ มาอยู่ที่ไหน เอาแล้วเจอมินิเกมลับ ไปไม่ได้ข้างนอกไปไม่ได้ โอเค มาเล่นกันเถอะ มี รถให้เรานั่ง โอ้โห สวยอะ บ้านเพื่อนบ้านอันนี้น่าจะเป็นห้องครัว มีเสียงเด็กด้วย น่าจะสื่อถึงลูกเพื่อนบ้าน โอ้โหตรงนี้ เรียนแบบ act 2หรือเปล่าท่อน้ำเยอะเหลือเกิน มีเสียงกรี๊ดเด็ก เอาแล้วนะครับ เราเริ่ม ขึ้นสูงไปเรื่อยๆแล้วลงมาทีนี้ก็หวาดเสียวแล้วนะครับ มีหุ่น มีฉากเด็ก ดักรออยู่ข้างหน้าเอาแล้วไง jump scare แน่เลย โอ้ ว้า เราได้จอบมา เราน่าจะต้องขุดตรงนี้ โอ้เป็นที่ฝังเด็กหรือเปล่า ไม่เจอเด็กไง ได้กุญแจสีทองเล็กๆมา เราน่าจะต้องไปเปิด เป็นกุญแจที่แบบตะมุตะมีมากนะครับเราน่าจะต้องไปเปิด ของเล่นบ้านอันเล็กนั่นนะครับ หลังเล็กนะ เพราะมันตะมุตะมิเหมือนกันเลยนะครับ เปิดเลย โอ้มีประตูให้เราเปิด อันนี้คือห้องอะไร ห้อง ปรับอุณหภูมิเหรอ แล้วก็ห้องน้ำ เราต้องไปเปิดประตู เราเปิดประตูแล้วเราต้องเข้าไปในห้องนี้เหรอครับ โอเค ก็คือ เดิมทีห้องพวกนี้ล็อกอยู่ใช่ไหมแล้วก็เมื่อเราเปิดประตูแล้วก็เหมือนเราเปิดปลดล็อก ชิบหายโอ้แย่แล้วท่านผู้ชม ผมหนีไปทางไหนดี ตรงนี้มาได้เปิดเลย เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ เฮ้ย มีไอ้นี่ ไวกิ้งไว หนีหนีหนี เราต้องกลับไปที่เดิมแน่เลย แล้วก็เอาไปวางที่เดิม เพื่อนบ้านออกนอกบ้านอีกแล้ว เฮ้ยเปิดเร็วๆสิ โอเค วางไว้แล้ว กลับไปดูที่ห้องน้ำ เราวางไว้แล้วเราต้องกลับไปดูที่เดิมหรือเปล่า ดูกล้องวงจรปิด รีบหนีรีบหนีรีบหนี โอ้เจอซะด้วย แท็ก เฮ้ยเป็นอันใหญ่โคบ้า เราได้โคบ้า ติด ลุงนั่นติดหรือเปล่า ผมไม่ได้ติด จะจับเราได้หรือเปล่า จับไม่ได้อุ้ย รอดเฉย เขากำลังวิ่งตามหาเรานะครับ หาไปเถอะ โคบานี้เราต้องเปิดตรงไหนหรือเปล่า ตรงนี้มีแผ่นไม้กั้น ใช่แล้วใช่เราต้องเปิดตรงนี้ แล้วเราก็ออกได้เลยเหรอโอเค รีบทำรีบทำรีบทำนะครับโอ้ย เร็วเร็วสิ นี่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  ดีออกได้แล้ว Mission complete นะครับ คุณลุง มองด้วยสายตา ที่ คุณลุงมองแรงมากนะครับ